สวัสดีครับทุกคนฮะ วันนี้เราจะมาย้อนเล่นเกมเก่า The Great Battle ภาคที่สองนะฮะ Last Fighter นะฮะ บนเครื่อง Super Famicom นะฮะ ปี หนึ่งเก้าเก้าสอง นะฮะ เป็นอีกหนึ่งเกมที่ สมัยเด็กๆเล่นไม่จบนะฮะ ตอนนั้นเล่นจำได้เลยว่า อ่า คุณพ่อน่าจะพาไปเล่นที่เมอรี่คิงปิ่นเกล้านะฮะ ตอนนั้นมันยังมีร้านเช่าเกมของห้างนะฮะ ชั่วโมงละเท่าไหร่จำไม่ได้แล้ว แต่คิดว่าน่าจะ ชั่วโมงละ หกสิบเจ็ดสิบอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เออ ประมาณนั้นนะฮะ เล่นไม่เคยจบนะ ปัจจุบันก็คิดว่าน่าจะเล่นไม่จบหรอก <laughs> โอเค วิ่ง เตะเตะต่อยต่อยนะฮะ เล่นได้สองคนนะฮะ อุ๊อุ๊อุ๊นี่ไงชกกด A B เตะ G คืออะไร นะ คือพวกเกมแนวเนี้ยมันก็จะมีมาตั้งแต่สมัย Famicom แล้วแหละเนอะ แต่ว่าสมัยนั้นมัน สมัยนั้นรู้สึกมันก็จะรวมพวกคาเมนไรเดอร์เซนไตด้วยหรือเปล่าจำไม่ได้ละ เออ ที่ว่ามันอยู่เกมหนึ่งที่ว่ามันเปลี่ยน character ได้เป็นเป็นสิบเลยอะ ไม่รู้ว่าถึงร้อยป่ะนะ ผมก็จำไม่ได้ละ สมัยเด็กๆอะเล่นกันอะ ไม่รู้ว่ามีสูตรหรือเปล่านะ ภาคนี้ โอเค อันนี้น่าจะเป็น เอฟ เก้าสิบเอ็ด ฮะ Gundam เอฟ เก้าสิบเอ็ด มันมีเปลี่ยนตัวด้วย แต่ว่าตอนนี้ศัตรูมาเยอะ กดเดินหน้าสองทีวิ่ง โอเค อุ๊ย <laughs> จำอะไรไม่ค่อยได้ แต่สมัยนั้นอ่ะแบบดูตามเขาเล่นเกมอ่ะ เออ ก็ดูสนุกดีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ กด Y อ๋อ Y กระโดด โอเค มีท่าแบบ ท่าพิเศษอะไรหรือเปล่า ไม่มีนะ กด A B พร้อมกันวิ่ง กด Select เปลี่ยนตัว อันนี้น่าจะเป็น Kamen Rider Black สมัยนั้นก็ ช่วง top form ของซีรีส์แหละเนอะ ปี เก้าสิบ นะฮะ ใครที่โตมากับวัย เก้าสิบ นะฮะ วัยรุ่น เก้าสิบ ก็น่าจะรู้จักภาคนี้แน่นอนนะ พูดง่ายๆคือเด็กหนวด <laughs> เด็กหนวดอย่างเรา โอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้โหแม่งมาเยอะว่ะ สงสัยอีกหน่อยต้องชวนลูกเล่นละ แล้วก็ ตัวต่อไป อุลตร้าแมนฮะ อุลตร้าแมน G อ๋อมีมีเออ ก็มีชื่ออยู่นี่หว่า เอาตายไป <laughs> ตายแล้วยังไม่ถึงหัวบอสเลยกูตายแล้ว แล้วก็อีกตัวหนึ่งมันจะเป็นตัว original โล อ่า อุ้ย ไอตัวนี้ ไอ มันรู้สึกครั้งสุดภาคหลังๆเนี่ยมันก็ไม่ค่อยสนุกนะ สมัยภาคหลังๆก็จะเป็นของ Nintendo ไม่ใช่ Nintendo ดี เอส สาม ดี เออ น่าจะใช่ ถ้าจำไม่ผิด รู้สึกจะเป็นวางแผนการรบมั้ง ผมว่าสมัยเครื่องซุปเปอร์เนี่ยสนุกสุดแล้วมั้งนะ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ นี่แหละไอ้พวกกิกกี้ เซนโตอิน <laughs> โดม อ่า เจอโดมฮะ มา สมัยนั้นก็แบบพวกคุนิโอเตะต่อยอย่างเงี้ยแหละนะฮะ คล้ายๆกัน มาเด้ เอฟ เก้าหนึ่ง อะไรใช่อะไร อ๋อ กดชาร์จได้ฮะ กด A ต่อยค้างไว้ B ไม่มีอะไร คืออะไรอ่ะ เออ ไอ้ลูกแก้วสีชมพูคืออะไรวะ ถ้าเก็บเต็มแล้วมันจะมีอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า ไม่อยากอยู่หน้าเกิน เดี๋ยวเจอศัตรูมาเตะทีเดียวหงายเฮ้ย สมัยนั้นก็จะมี เกมซุปเปอร์เนี่ยมันมีเกมแบบแนวเดินเตะต่อยเยอะแยะเลยนะ พวกเต่านินจาเซเลอร์มูนอะไรอย่างเงี้ย เออเซเลอร์มูนสมัยนั้นก็เล่นกับพี่สาวแล้วแหละ ยายบะ เอ้ย ยายบะเป็นภาษา เออ พูดถึงยายบะก็อยากเล่นเหมือนกันนะ ไว้หามาเล่นดีกว่า นะ เราจะมาย้อนวัย ย้อนวันเก่าๆกันนะฮะ เมื่อกี้กด เมื่อกี้กดวิ่งแล้วก็กดเตะมันจะเป็นสไลด์นะฮะ อุ๊อุ๊ เราไม่น่าจะ เฮ้ย ทำไมมันยากจังวะ นี่เล่นระดับธรรมดานะ ไม่ได้ hard นะ โอ้โห ดูดิ มือมันสั้นน่ะ เตะ ชกไม่ถึง มือสั้น ดูดิ ดูดิ อันนี้แม่งมือแม่งยาว <laughs> โกงชิบหายเลย แพ้แล้วพาแล้ว มาเด็ก โอ้โห ไม่น่าถึงบอสอะ ฉากแรกยังไม่ผ่านเลย สมัยนั้นไม่รู้เล่นยังไงให้ให้ สมัยนั้นคงเล่นคนเดียวแหละ เล่นจำได้พ่อพาไปเล่น อุ้ยดู <coughs> เฮ้ยเชี่ย อะไรวะ อยู่ๆไปเฉยเลย ตัวอื่นมันจะหมัดยาวกว่ากันไหมไหนดูดิ ไม่รู้ ไรเดอร์ เฮ้ย อะไรวะ ไม่ไง โอเคผ่านละห้องแรกก็ชีวิตก็จะหมดแล้วนะเนี่ยตัวสุดท้ายละ <laughs> เออรู้สึกไรเดอร์หมัดมันจะยาวกว่าหรือเปล่า โอ้ <laughs> น่าจะไม่ละหรือว่าไอ้ก้ามปูหมัดมันยาว เอาไปไป ปล่อยคลื่นพลัง เฮ้ยเจอบอสแล้วเหรอ จะเอาอะไรไปสู้เนี่ยน่าจะโดนทีสองทีเราก็ตายแล้ว โอ้นี่มันจาก เอฟ เก้าหนึ่ง นี่ เอส วี Hero Yo โอ้เรียกว่า Dark Flame โอเคไอ้พวกฮีโร่ เอส ดี ทั้งหลาย ปุ๊บ อ่าได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เนี่ยเทคนิคเทคนิคการเล่นต่อเกมชกต่อสมัยนั้นต้องแบบเดินขึ้นเดินลง <laughs> ใช่ไหม ไอ้เชี่ยหมัดมันยาวกว่า ชาร์จรอ อุ้ยนั่นไงโดนแม่งแทงตายเลย continue ได้สองครั้งอ่ะโอเค con ไป อ่ะทำไมนิ่งอ่ะ อ๋อกดสองที มามา ชาร์จรอ โอ้ยก็จะ <laughs> ว่าจะปล่อย เฮ้ยบั๊กเหรอ เอ้า อุ้ยก็จับมือแล้วทำไมไม่ไม่เห็นทำอะไรมันได้เลย เนี่ย โอเคชนะชนะเว้ย <laughs> อ๋อเฮ้ยมีของให้เก็บด้วย ไหนอะเอ้าโอ้มีเวลาหมดอีก เก็บเราได้อะไรสีชมพู อ่ะนิว Gundam เฮ้ยมีนิว Gundam ด้วยเว้ย อ้าว <laughs> นิว Gundam ตุยเหรอ ซึมะ คัปเซล คัปเซล โทราเลตาโนกะ ถูกมันเอาไป โดยาระ นิโอเซ อิคุราชิเหมือนมันกำลังจะไปที่ไหนปะไปดาวอะไรสักอย่างนะ โอ้ยมาดะ เรายังทันเวลาอยู่อ่ะแล้วทำไม เอฟ เก้าหนึ่ง ถูกทิ้งอ่ะ <laughs> อ๋อเอ้ยฉากนี้จำได้เออฉากนี้จำได้มันอึบอึบอึบขึ้นไป ยงนิว Gundam โทมิ อ๋อมัน โอเคจำได้สมัยนั้นก็เห็นฉากนี้ก็หัวเราะกับเพื่อนอยู่มั้งเออ โอเคลงมาที่ไหน โคโนะฟูเนวะ ซึกิ มุไคมัสมุไคมา มันกำลังจะไปที่ไหน ฮะ เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสะพานเรือพังเหรอเอ้าแม่งจับถึงแล้วทุ่มเลย มองไม่เห็นเสียเปรียบ ชาร์จรอละชาร์จรอละ อ่ะเปลี่ยนอุลตร้าแมนหน่อย เอออุลตร้าแมนเหมือนมือเนี่ยเออดูดิมือมันสั้นกว่า <laughs> โอ้แม่งมีขวานด้วยฮะ เราเสียเปรียบอะ ต้องเข้าไปใกล้ๆ ไอ้นี่มือมือยาวกว่าไหม โอ้โหจะไปซ้ำก็ไม่มีนะฮะ เข้าไปชิดไม่ได้ครับ ชิดมากไม่ดีเดี๋ยวเรามองไม่เห็นมันไงเสียเปรียบ สมัยนั้นพวกล็อกแมนด้วยนะล็อกแมนก็ไม่ค่อยจบหรอก ไม่ค่อยจบ เหมือนลูกจะร้องไห้แล้วเฮ้ยก็จีเหรอเนี่ย เลดคิงเลดดกคิง ชื่อเลดคิงเนี่ย อุ้ยโอ้โหโดนมันทีกระเด็นมาถึงนี่ เฮ้ยไอ้เชี่ยเดี๋ยวสะพานจะพังแล้วเอาตายเลย มันต้องใช้พลังแน่เลยไอ้ไอ้ลูกแก้วอ่ะเราใช้ยังไงวะ เฮ้ยโอ้โหตก เดินตก ไอ้หาลาก เฮ้ยมันมาถึงนี่แล้ว เร็วเร็วเร็ว โอ้โอ้โหตกเลย ไอ้เชี่ยอ่ะ โกแมงโกเร็ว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  อ่ามีขวานด้วยขวานแซก มากูได้ขวานแล้ว อุ๊บ โอ้ขวานโอ้ช้ากว่าจะจาม โอเคมาดิ เอา โอ้ ลูกร้องไห้แล้ว <laughs> อ๋อ กด แอล อาร์ ถึงจะใช้พลัง อ๋อ โอ้โห เล่นมา <laughs> เล่นมาจนจะตายหมดแล้วเพิ่งจะรู้ นี่ไง อ๋อ กด แอล อาร์ ก่อน อะไรยิงพุ กด แอล อาร์ เพื่อที่จะเลือกลูกสีชมพูที่เราเก็บได้ฮะ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ไหนลองเปลี่ยนตัวดิ เปลี่ยนตัว เปลี่ยนตัว เอฟ เก้าหนึ่ง โอ้ย เดี๋ยวตก แม่งเอ้ย โอ้โห ไม่ตกลงไปเลยอะ โอ้ย เดี๋ยวตก เดี๋ยวตก ไปเร็ว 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 อ๋อ เนี่ยมันใช้ได้หลายระดับฮะ ถ้ากดเบิ้ลมันก็จะใช้ เอ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ เกมโอเวอร์ เยี่ยม <laughs> โอเคฮะ มาเล่นสนุกสนุกให้หายคิดถึงกันนะ ดู ตายเสร็จออกมานอกหน้าจอเลย อ่า โอเคฮะ ก็ สมัยนั้นก็เล่นไม่จบ สมัยนี้ก็เล่นไม่จบนะ ไว้เดี๋ยวรอให้ลูกโตก่อน เดี๋ยวชวนลูกมาเล่นก็แล้วกัน โอเคฮะ ทุกคนก็ขอตัดจบลงเพียงเท่านี้นะ มาย้อนวันๆนิดๆหน่อยๆกันให้หายคิดถึงนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันใหม่นะ ว่าครั้งต่อไปจะเอาเกมอะไรมาเล่นกันนะฮะ ส่วนคลิปนี้ก็สวัสดีครับ